โอ้ยมือบุญมืองานละเด้อมืองาน อัปมงคลโอ้บ่แมนงานมงคล เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาน่านมาแท้นอเจ้านัดมาแต่ดึกๆพุ่นน่ะ
มาลามามา โอ้ย <laughs> ดีใจมื้อนี้มื้อสันวันดี
ดีใจน้ำลูกอยู่ติแม่
<laughs> ดีใจแล้วเนาะอุ้ย
เมื่อนี้ลูกสิได้สละโสดแล้ว
โอ้ยอย่ามาสละโสดทะลูก
ไม่หยังสั่นอ่ะ
ละสังขาร
<laughs> เอาไปทั่วเทพอันเมื่อนี้ได้หยังเป็นของสำรวย
อย่ามอง
มันก็งานศพแท้แม่
อันเดียวกันละแม่ขอเพิ่นมา
เอา แต่งงานลูกทั้งที่คือว่ามีงานแห่คือเขาแม่
โอ้ยอย่าเฮียเถอะลูกอยากอายบ้านเพิ่น
บ่แห่คือเขา
ไปแบบเงียบๆนี่ละหมาสิเฮา
เขาอยากแห่
คันบ่เฮียกับบ่ได้เลี้ยโตนซาดลูกซาดได้เมีย
เขาอยากแห่เขาอยากแห่
โอ้ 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 ย โอ้ยมาดีใจน้ำลูกเถอะเนาะ โอ้ย
บ้าติ
จ้างมาใจดนตรีมา เล่นอัปประมงคลให้
โอ้มาแล้วบ่เจ้าบ่าว
เอาลูกนางนาง
นางก่อนเด้อนางก่อนเด้อ มาญาติเจ้าบ่าวนางทางนี้
พร้อมนะเด้ทุกสิ่งทุกอย่าง
พร้อมไปโอ้หน่าเจ้าบ่าวแม่มาเกาพะลู เจ้าบ่าวคือเถ่าถ้าว่ามางานหยังนี่วะ
หน่วย
เอาพร้อมไปเอาฮอซักอนิจจาออกมานำก็เด้อก็สิเปิดตัวเจ้าสาว
โอ้ย
มันบ่แม่นฮอซักอันนี้จ้า
โอ้อันห่อเงินสินสอดสนอก
ฮอสินสอด
หอสินสอด
เออพ่อเบ้าผิดพ่อเบ้าผิด
บ่นับก็ได้ดอก
มีบ่ได้ในทัวในงานในหยังก็ได้
บ่มีแล้วมีแต่เขาตอกแตก
มันต้องเอาเงินเอาข้ามออกมานับเด้ละได้เท่าใด
บ่นับก็ได้700
700ใส่ซองครูพระบ่ล่ะ
ซ่องนั่นใส่หลายแต่ว่าสินสอดเขาว่า 700อยากเห็นลูกไพ่เด้บาทนี่
เอาสิ เอา อยากเห็นลูกไพ่
ยังว่าเอานั่งลงลูกนั่งลง
เออเอาเปิดตัวลูกไพ่ออกมาซะให้เพิ่นเห็นหน้าสมตา
ขณะนี
มาลามา
้ สิเลื่อนยมราชซากศพออกจากเฮียนละเด้อพี่น้องป้องไป ไปโห้มกันอยู่ เมมวัดธง
เม่นกูมางานอย่างน้อย
คือบ่แตก ไปดีเด้อล่ะเด้อเมียมาส่งแล้วเด้อลูก
โอ้
อยู่ดีถึงสุข
เอาก็สิจูดกับพ่อ
คือจูดกระโพก
ไม่ยังลูก
อันบังกะโพกจูดเฮ็ดอีหยังบ่แม่นงานคนตาย
เอาจุดเอาเลิกเอาไส้
บ่ อันก็เฮ็ดจังซี่ที่ทุกมื้อนี่
งานแต่งงานแต่ง
ลูกเมียสิเสียโสดแล้วเมียก็ดีใจ โอ้ยมาแล้วบ่เจ้าบ่าวนั้น
มาแล้ว
มาแล้ว
ใจบูอีหลามางามเท กูนะเบื้องหน้าก็น่ะโอ้ยเมียบอกให้ไปสีดโบท็อกคือว่าสีด
เทหวดแล้ว
โอ้อัน โจ
ฮะ
เทหวดไปสองคู่ถังแล้ว
มเจ้าสาวเด้อ
บ่ปาดมือนี่ลูกเมียคือสวยแท้
โอ้ย อายุป่านนี้จังได้แต่งงานแต่มาดีใจเทเจ้าบ่าวคือสีรอเนาะ
เจียนวาสนาเตรียมนาอ้ยุลูกไป
โอ ย
เดี๋ยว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 
ยัง
ใส่ลูกไผ่ก่อน
นี่เดี๋ยวลูกไผ่
โอ้ย แต่ยากูกระตายมือบ้านกับว่าเท่าปานนี่แหม่
เอาจะเว้าหลายยายห่างมา
เฮ็ด
กูว่า
หอด
จังไดล่ะ
มันได้เมียเด็กน้อยโอ้แหงเท่าก็
มันขาดสิได้ลูกได้ผัว
โอ้ ลูกกู
ก็ให้เอาแต่เถาะเกิดมาเที่ยเดียวได้แต่งงานนำเขา
เอานางลงนางลง
ใจละลุง
นางลงนางลงอย่าเฝ้านางลงหลาย
พ่อใหญ่นี่คือมานั่งอยู่นี่มองเจ้าบ่าวนั่ง
โอ้ย
แต่งหน้าแล้วจื้อกันว่าได้เด้นี่
ก็เจ้าว่าวนั่นละนั่งอยู่นี่
ที่ แม่นบ่คือจังบ่เป็นผู้จังซี่จังได้กี่
พ่อใหญ่จังไดบุ เขาแต่งหันหน้าให้รอเมื่อนี่
โอ้ยเนาะ
นั่นล่ะเท้าเมดองวัดสิยับสวน มีมาใส่สวนหมอนวัดสิยับสวนหมอนมาใส่สวนบักแตง
หยาบสวนม่อนอยู่บ่รุ่นนี่คือบ่หยาบถาดใส่กันโลด
ยับทาดจังไดลูกสาวก็สิแต่งงานเดี๋ยวนี้นะ
บ่ เอาก่อนอื่นกันนั่ง
แต่ละเงินสินสอดนั่น
นี่แล้วเอาเท้าเอาออกเขาไปนับเท้า
ไหวมาคือหอดูแกเท้า
หอสินสอดนั่นล่ะ
ใส่มาให้เมียเบิ่งกันนะครับ
เอาฝ่ายมงคลมาเอาเจ้าบ่าวเจ้าสาว
จักบาทละนี่70,000ตีเท้า
700เขาขอกัน 700ผู้เฒ่าบ่หู้น้ำดอกเขาว่ากันเอง
ฮะ โอ้เอา700ตี ได้โอ้ยขวบตัวละเนาะ
เบี้ยยังชีพพอดี
เอาฝ่ายมามัดตาสังบัดนี่โอ้
โอ้ยมันมาแม่น
นั่น แล้วมาแต่สังอนบมือคืน
ฝ่ายมงคลสำนอง
นี่เด้
เอาตะเกาเขาเคี่ยนหัวบ่แมนตี
อ ผูกมือผูกหยังกะนบมือคืนบัดนี้
เขาคือเอาใส่หัวพอพาม
เอา งานหยังก่อนนี่
โอ
งาน้มงค
ยงานมงคล
ล
เอาบอกโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษเด้อสันเด้อโอ้ย
โอ้ยน้อ
ข่อยว่า
มันบ่แม่นมัดตาสั่งได้อ
เอาใส่หัวพี่แม่หอยใส่หัว
ก็จังว่ากูสงสัยอยู่
นี่นั่น
พ่อกะลืมข้าวพ่อกะว่ามันมาตาสั่ง
นี่แหละ อีวันเขาตกแตกกับพ่อแห้งแล้วไม่มีมันมัดมือกูอีก้
โอ ยเด้อกวนมาตุ่มมาโฮมเด้อ
ฮลามันจะบ่ได้เกิดอีก
อ้าวบัดนี้
สมน้ำสมเนื้อตัวละนะเท่าเนาะ
กูแต่งเอาเงินซื้อๆได้กูบ่ได้แต่งเอาผัวเด้อ
ลำดับต่อไปเด้อบัดนี้เด้อ ลำดับต่อไปเด้อบัดนี้เด้อเชิญพี่เชิญน้องรดน้ำอาบศพ
โอ้ยมันบ่แม่นโอ้ย
อัน
รดน้ำสังรดน้ำสัง
โอ้ รดน้ำสังรดน้ำสังพ่อบอกผิด
โอ้ย
ก็
พอพาม
อ้าว
บอกว่ารดน้ำสังเนาะ
ตาบ่ดี
รดน้ำ
พอ
มา
สังอวยพรให้ลูกให้เต้าเด้อแม่เด้อ
พามตาบ่ดี
เมียเจ้าบ่าวสิรดก่อน
ไป เอาเท่า
เกิดดีถึงสุขเด้อล่ะเอ้ย
คืออวยพรว่าจังสั่นเนาะบัดนี้
ไปยะข้ามายะของยะห่วงหน้าห่วงหลังเด้อ
อ่านบัดนี้รถเอาลูกไผ่
ลูกไพ่ตีนี่ หวัดดีจ้าลูกไพ่
โอ้ยหมาละหยาดงาม
คือได้วัดดีลูกไผ่
มารยาทดี
เนาะ
พึกศพประกาศสอน อีกกุญชรอันปลดปง โคคงสเลคง สังกายไว้ในกายมี เอาคือตีหัวยา
มันบ่เป็นงานศพ
เอาอันนี้เป็นกรแม่สิให้พ่อนแม่
มันก็จะไม่จื้อได้แต่อันเดียวแท้ เจื้อนมวนๆก็นี่บ่ได้บ่
เอาเท่า เอามาให้แขวนรถเนี่ยเอามา เมซี่
เมสซี่จังไหนพอพามมานี่
เอาน้ำสั่งมาโอ้ยรดน้ำเอาลูกป้าลูกเขยก่อนนะเท่าเด้อ
เอา อวยพรเอาเด้อ้
โอ ย
เดี๋ยวเบิ่งหน้าลูกเขยว่ามันได้เฮีย
วัวควายตายเหลือไว้แต่เขาหนัง
คืออวยพ่อนมวนเด้
อันช้างตายเหลืองาไว้เป็นศักดิ์ศรี คุณความงามประดับไว้ในโลกี ทั้งความชั่วความดีประดับไว้ในโลกาเด้อเกิดจะเกิดมาอีกเด้
ข้ามอวยพรกูมาฟังทะแมงแท้เนาะบัดนี้
อลูกเด้อ เอาบัดนี้พูดเอาอีหลาก่อน
เอาหัวหดให้ลูกเขา
อาบน้ำโสบก่อนโอ้
น้ำสังน้ำสัง
น้ำสัง
เออ
เอามาเด้อ มานี่แหละกะอาบน้ำอาบหยังแล้วละกะผ้าแป้งแต่งหน้าแต่งหน้าแล้วละกะเอาเข้าโล่งเย็น
โอ้ยเขาห้องเขาห้อง
เอาเข้าห้องเข้าหอ
เอาเขา
เอาเข้าหอ
ห้องเขาหอ
เดี๋ยวให้กูได้นี่ละคุณขาเมถิ่มเด้อมื้อนี้
เมียมบ่ไป ก่อกองฟื้นเอารุ่นนี่อ้าวเกิดมาแล้วก็เกิดแก่เจ็บตายตายไปแล้วก็อย่ามาวนเวียนลูกเต้าพ่อเมียเด้อ สาธุโอ้
เอามาไว้ต่อไกลสิเป็นการกล่าวประวัติ
โอ้ย แม่นอยู่ว่าอย่างนี้
ผู้ไหว้ชน
แม่นอยู่บ่
ไอ้ ก้าวประวัติผู้ไหว้ส้นจังได้
ฮะ โอ้อันกล่าวประวัติคู่บ่าวสาว
ว่าเขาไปพอดรักกันยุดใสสันตัว เว้าให้มันเป็นมงคลแน่
เจ้าบ่าว นายสมั่งน้อยข่าโคยซิก หัวเฮ็ดหยัง
นามสกุลผัวคอย
สกุลเจ๊กเป็นนักสละ
นามสกุลพ่อบางนี้นะมันเป็นเจ๊ก
เกิดวันที่1 กรกฎาคมพุทธศักราช2สิริอายุได้ 2,700 ปี สาเหตุการตาย สาเหตุการแต่งงาน รถตำสี่แยกไฟแดง คุณงามความดีนั้นหาไม่มีเลย ต่อไปเจ้าสาว นางหอยเชอรี่เหงา
โอ้ยก็เป็นตะเงาอยู่ดอก
เกิดเมื่อวันที่2 เดือนกุมภา
9 พฤศจิกา
โอ้9 พฤศจิกา
อันนี้มันเถือก
9 พฤศจิกา ยังไม่ตายมีชีวิตอยู่ จบการเอาประวัติ
สิริอายุ72 ปี
72บ่
จ้า
อ๋อโอเค
เกิดก้อนแม่15 ปี
เกิดก่อนแม่15 ปี เอา เจ้าลูกจะได้เกิดก้อนแม่บ่นะเนี่ยต่อไปสู่ขวัญเด้อเอาถือเอาผู้สายโยงเด้อผุนทางผุน
มัน
จ้า
ใช่ละเอาผ้าขวัญขึ้นมาทำแม่เท้า
ผ้าขวัญขึ้นมาสิได้พา
เอาเบิ้งบัดนี้
ก้าวบ่ายสีสู่ขวัญเด้
เอาย้ำเข้ามาลูกโอ้ยเนาะสิได้เปลี่ยนฟังเปลี่ยนฟ้าแล้วโอ้
อ
ว้า
อ้าว
โอ้ยมันเปลี่ยนมงคลบ่นี่เท้าผ้าขวัญคือลม
งานมงคลงานมงคล
ยับเข้ามาอีก
โอ้ยกูว่าจะงับเขาก็เหม็นกุยเจ้าบ่าว
หากันโหลดลูกอยู่กันไปโดนๆกับสิหากันดอก
หันไปทางกูจะหันมาทางนี้กูยาน
ผ้าขวัญคือบ่ใส่ดาวเรื่องเน่
เราบ่ต้องใส่ดาวเรื่องก็ได้ดอกจ้า
บ่ใจก็ได้ดอก
ใส่ดอกหยังขัน
ดอกไม้จันทร์
งานแต่งงานแต่ง
ดอกไม้จันทร์ต้นแห่งงาม
เอาผู้ใดเป็นพ่อพาม
เอาพนมมือขึ้นเด้อบัดนี้เด้อ สิได้สู่ขวัญเหรอเด้อ อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน
นะ เอาเดี๋ยว
อุปา ฮะ
โอ้ยจะมาอีหยังดอก
คือว่าอันนี้จ้า
เอาบ่แม่นสักอนิจจาบ่นี่
โอ้ยสู้
โอ้ ย
ขวัญ
ก็ยังว่าสู้ขวัญ
โอ้สู่ขวัญนี่
สักเคสักเค
งานแต่งงานแต่ง
อ๋อสักเค อสักเคกาเมจรุปริคริกเต
มาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อมาเด้อท่านได้หอด
โอ้ยท่านได้ฮอด
นี่ฮอด
อยู่
จะมานานหอดแท้
จะเป็นสวดไว้เจ้าสาวก็ได้แต่อันพ่อบ่พ่อก็ที่เผารถอยู่ สีมือนี้เป็นมือสันวันดีวันเศรษฐีอมุตตโศกโจกอันนี้มันตกไม่ใช่จัน
บ่แมนบ่แมนบ่แมน
ขานฮะ ฮะ
ยืมมาแต่เฮียนไม่ใช่ท้องอันนี้บ่
โอ้โจกไม่ใช่ท้อง
จะว่าไม่ใช่จันเขาสิไปส่งผิด
โอ้
ยากอีก
เอาโจกอันนี้แม่นโจกไม่ใช่ท้องบ่แม่นของไม่ใช่จัน
ตือ
เอาขันอันนี้กับแม่นขันไม่ใช่แก้ว
บ่แมน
เอาบ่แม่นอีกแล้วบ่
ขันอันนี้แม่นขันไม่ใช่พูด
โอ้ขันไม่ใช่พูด
ถามหน้าถามหลังแล้วก็สิเว้าก็สิวื้อจักบาทเด้เจ้าสาวอารมณ์ฮ้อนแล้วเด้อมื้อนี้
เอา ขันอันนี้บ่แม่นขันไม่ใช่แจ้วเด้อเจ้าสาวสีดาเล่าว่าแม่นขันไม่ใช่พูดพอแต่ตบแต่แล้วกะว่ามาอยู่ขวัญเอ้
ใจเย็นๆสิบ่งามลูกใจเย็นๆลูก
ย
ไปดีถึงสุขเด้อ
เอิ้นขวัญแม่เนาะ
มาเด้อขวัญเอ
จูดเอิ้นขวน้
ย
แม่นเอิ้นขวัญคือไรขวัญจังไดก่อนนี่
กูติตายยนบังกะโพกนี่ล่ะ
เอาผูกคอต่อแขนเอาเงินใส่น้ำในเด้อในมือหันเด้อใส่ปากก็ได้
ใส่มือละ
เอาต่อไปเชิญหมู่ญาติยับเข้าไปใกล้ๆถ่ายภาพก่อนเด้อถ่ายภาพเป็นที่ระลึกก่อน
ชักภาพชักภาพเขา
ยับไปยับไปลูก
ถ่ายภาพเขา
อัน จะยืนหรือจะนั่ง
นั่งก็ได้นั่งก็ได้ถ่าย
นั่งเอา
เบิ้งกล้องเฮ้าเบิ้งกล้อง
ภาพ
คันจะยืนคอยก็จะยืนว่าซั่น
อนิจจาสังขารสิ้น มาลงเอยสิ้นสุดหยุดเคลื่อนไหว เมื่อหมดหวังครั้งสุดท้ายไม่หายใจ ธาตุลมไฟน้ำดินก็สิ้นตาม นอนตัวแข็งเลสลบเมื่อหมดชีพ
กูย่านแต่กูก็จะตีนตามอีปอบนี่อยู่ดอก
มัดตาสัง ฮะ
มึงที่ว่าแม่มึงไปยังไงมึงเปิดผิดหน้ามึงเบิ่งดีๆแน่ตามึงน่ะนะ
ก
เปิดผิดหน้า
ล่าวก่อนงานศพโอ้ยผิดหนาอีหลีโอ้ย
โอ้ยเนาะ
โอ้ยบอกป้าปกจักจังไดดอกเนาะลูก
จังสี่หลายนะ
แว่นตากับเสียงบ่เบิ่งบ่ใส่แน่อ่านทุ่มสี่ทุ่มห้า
เอาขั้นตอนต่อไปโลด
ต่อไปบ่ เชิญ เจ้าอาวาสทอดผ้าบางสกุลสิ
เนี่ย
มาผูกแขน
บ่แม่นอีกแล้วบ่
ถนัดแต่งานตายสบเดี๋ยวนี้ถ้างานแต่งไม่เคยบอกจักเทียบ่
ขั้นตอนต่อไปก็จะเปิดหน้าไหม
เปิดหนามาอีกแล้วบ่ พรุ่งนี้เช้าเก็บดู แมนบ่
โอ้ย
บ่ถืออีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้เปิดไปนาได้ก็คือบ่พอ
ขอเชิญพี่เชิญน้องเฮายืนไว้อะไรแหม
โอ้ ขั้นตอนต่อไปไว้อะไร1 นาทีวะสั่น
โอ้ยมันบ่แม่นหรอก
เจ้าสาวยืนบ่เดี๋ยวนี้
เอาสิไว้อะไรให้กะของบ่จันน่ะ
อยู่ก็จะมาเฮ็ดบาปกูแท้
แม่นกูมาถืองานบ่เดี๋ยวนี้
มันบ่แมนต้องส่งตัวเข้าหอ
เออโอ้ย
โอ้ยส่งตัวเขาหอรถเขา
อันงานนี่บ่มีหมอลำมาให้เบิ่งติจากเจ้าสาวจากฟ้อน
อาจจะโบยกัน
ต่อไปเอากระดูกเข้าธาตุ
โอ้ย
โอ้ย เข่าเลื่อนหอ
โอ้ ส่งโตเข้าหอ
เอาก่อนจะเข้าหอ เชิญแม่เจ้าบ่าวกล่าวคำอวยพร
เอา
เมื่อเจ้ามามีอะไร มากับเจ้า จะหาเอาสิ่งใดเป็นแก่นสาร
ว่าไป
มันสิตีมึงได้ดันน่ะ
ว่าไป
แก่ความรู้ใช่อยู่นานให้มีลูกเต็มล้านบานเต็มเมือง
หาปองไปเป็นเว้ย
ออกจังซั่นแน่ ว่าคือมัน
เอามาเท่าให้
พอภาพเนี่ยกูอยากศูนย์
ขอบคุณแขก
เอาแม่เจ้าสาววันนี้ ขอขอบคุณที่มาในงานชาปนกิจของลูกสาวดิฉัน
มันบอกแม่
เกิดแก่เจ็บและตายเป็นเรื่องธรรมดา
ฝ่ามือเป่าๆก็เหลียกินเหลียใส่แล้วเด้อนี่เด้อ มือนิ่มๆกูนี่เด้อ
อยู่ด้วยกันนานๆ เทิน
ขอบคุณคุณแม่ค่ะ บักห้านี่ก็มาซอยลูกซอยเมียเขาว่าจะได้มันก็นั่งอาบักเซเวอยู่
โอ้ยจะไปยังไงเนาะ
บักปัญญาอ่อน คันบ่ได้ว่าได้เบี้ยยังชีพของเงินคนพิการนี่กูบ่เอาหัวปอดมันเด้อ
เอาแล้วงานแล้วเด้อบัดนี้เด้อเสร็จพิธีแล้วเด้อ
ไป เอาไม่ยังมัน
อ้าว แม่เจ้าภาพ
เออ
อันถ้วยบวงทรงสั้นเต้นน้ำมันนี่ให้เด็กน้อยเก็บรถบ่
อย่าเฟิ่มเก็บอย่าเฟิ่มเก็บ
เป็นยังนะนี่
อาการบ่ดีแล้ว
เอาคือวางสั้น
เอาไว้นี่ละควรเปลี่ยนแต่สีผ้า
เอาผ้าสีใด
ขาวดำ
ขาวดำ
เออ
เดี๋ยวก่อนไปแต่งเด็กน้อยก่อน
นั่น
อัน
จักน้อยกระเด็ดละเด้นี่
แม่
ฮะ
เจ้าเสียมันตายใส่เฮียนอยู่บ่
ไงบ่ตายแต่เขาเด้มึงก็ตายพร้อมเปียงอีหา
ข่อยมันสิตายเดี๋ยวนี้
เป็นหยังจะบ่ตาย
โอ้ยตราบใดที่ข่อยมีชีวิตข่อยบ่ตายกันแล้วกัน
เอา
ขันบ่มีชีวิตแล้วจังตายว่าหันบ่
แล้วก็ตายเพราะเป็นอีกต่างหากผู้ใดเคยตายผ้าตายแน่
โอ้ย นี่ดิ
บักปอมนี่เขาสิตายอยู่นี่
ไป
บ่เคยตายตั้งเถื่อได้ไปเขาหอเขาหอ
เอา ส่งเขาเบา
เออ
โอ้
โอ้ยเขาหอ
เอาไปเขาเรือนหอ
พยุงเจ้าซะ
สูอย่าเห็ดกันแห้งเด้อ
พยุงเจ้าซะ
เอาวานก่อนเผาวานก่อน เขาเรือนหอ เชิญจ้า ชัยโยแม่เท้า ชัยโย
มันเป็นงานอีหยังวะ
อ้าววันนี้แล้วล่ะ
จักเป็นงานอีหยังกูละปวดหัว จักกูสิเฮ็ดงานมงคลหรือกูสิเฮ็ดงานคนตาย เนี่ยเบิ่งหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วกูก็สับสนโอ้ยเดเศร้าปิดละละพามบัดนี้ สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนผู้มาห่วมบุญห่วมงานในมือนี้บุญงาน อันฉลองอัฐิโอ้นั่นบ่แม่นโอ้ยคอยหลงงานวิวาห์งานมงคลสนอกของอันย่ายสมางกับย่ายหอยเชอรี่สองผู้สองคนเพิ่นได้แต่งงานกันมื้อเช้านี่ละตกเย็นมาเพิ่นกะจ้างโต๊ะจีนสันตัวบัดนี้มากินโต๊ะจีนก็อย่าพากันฮอเลยเด้อผุนแม่ยายมีคุ้มนั่นแห่งมากฮอคักได้นั่นผุนแม่ยายมาโบกมือไวๆ ไปใส่ละมากเอาแต่ถ้วยมันไปวัดเอาแต่ถ้วยวัดเมื่อเฮือนเมื่อซ่านกองเอเล่อยู่เฮือนเจ้าของผุนน่ะโอ้ยมามากกว่าละไงแต่ผัดเป็นแม่บ้านประธานเมืองมานี่เขาเอื้นไปเว้าโคตรโสเข็นบ้านใดบ่คือกันจักเทียแต่ละหม่องแต่ละบอนน่ะนะ บ่ซ้ำกันทองแขกมาแขกไปแขกหยังเอาใส่ละอันญาติเจ้าภาพก็ได้จะไม่น่านมา
มามาอีลามาเร็ว
ขึ้นมาเทิงเวทีเด้อมาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนั่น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 
ขึ้นแฮนขึ้นแฮน
นั่น
เอาเสร็จแล้วเจ้าสาวคือว่าเอามา นี่ดิ
เพิ่นเปลี่ยนสูทเป็นสูทลาตีตัวย่ำมือแรง
เจ้า
ล่าตียุติเบิ้งจังนึงคือล่าตายนี่แหละข่อยว่า
ว้าย
อย่าว่าให้ลูกสาวฉันหลาย
ลาตีลาตี
อันฉันถนัดจุดนี้
นี่บอกเจ้าสาว
ค่ะ
โอ้ยสาวก็นี่บ่มีบ่เนาะ
มันหาได้ซ้ำนี้
เอาใส่เจ้าบ่าวมีอยู่บ่
นี่ดิ
มีมังกรบักหอยจูบทุบมาบัดนี้ โอ้ยเจ้าบ่าวโอ้กูมาคืดยากกับงานสิ
ตี เว้าบ่ให้เกียรติเนาะ
แม่นงานหยังก่อนนี่
มั่งคนสับปะรด
อหย่างมั่งคน
มงคลสมรส
โอ้มงคลสมรส
สับปะรดมันก็ใส่เนาะดิ
เอาขอบคุณเจ้าภาพได้เป็นหยัง
จะหาเหลวแห้งมามากหนาหลายตา
เอาจ้าจ้า
อ้าวแม่เอ็นสีกับขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่มา เก็บดูกไว้
ไป
ที่มา
เป็นน้ำเจ้านี่ตัว
ที่มากินมาทาน
มากินมาทาน
มากินมาทานกับ
บอกเพิ่นเนี่ยสังเกตดีๆบ่แม่นงานเลี้ยงโต๊ะจีนลิงเด้นี่
เห็นเจ้าบ่าวคือลิงบ่แม่นโต๊ะจีนลิงเด้อ
บ่แม่นล่างปลาซ่าพร้อม
บ่แม่นล่างปลาซ่า บ่แม่นล่างปลาซ่าบ่แม่นงานโต๊ะจีนลิงงานมงคลนี่ล่ะ ขอบุญขอบคุณหลายๆอาบัดที่นี่ในฐานะเป็นหมอลำเก่าสิลำอวยพรให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวให้ลูกสุขขีมันเสมอมันเชี่ยเก่า
ผู้ใดล่ำใดดอกสันบ่
คอยนี่แล้วเจ้ากระเป๋าแค้นต้องจะเป็นหมอแค้นเก่า
โอ้ยจะเป็นคนไปเอาแค้นก็เด้อสนะเด้อ
ไป
ทำมาหาแค้นซอยกันเฮา
ไม่พูดแล้วมาคุณน่ะกันว่าล่ำตัวมือไวๆอยู่ข้างล่างคุณน่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มา
เอาเป่าก็สิล่ำอวยพรให้ลูกให้เต้า ให้เขาได้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง มาเป่ามวนใช่ไหม
ว้ายเดี๋ยวนี้
ฟังแค้นคอยฟังแค้น
มันก็ฟังโดนโพดเพราะจัดการแล้วก็เอาลวดเปียง
ให้บ้านฉันสินอนหลับเอาโลด
เอาไม่เอาไม่ขอฟังโดนโพด โอ้
สวัสดีจ้า
โอ้ยละเดือนเอ้ยเจ้าผู้เดือนอยู่เทิงฟ้า ก็ยังมีเมฆามาบังไว้ประภูมิ ภู พระจันทร์กับลาหูพระจันทร์กับลาหูละคู่กับเดือนอีเกิงอยู่เทิงฟ้า เอ้ย แม่นไม้แฟนเอ้ย แม่นไม้แฟนเอ้ยโอ้ย โอ้ยละนาโอ๊ยนี่กันนายจะแม่นสะดิ่งได้ลูก
เอาไม่หยังได้นั่ง
ละเพิ่นวาง หลับบ่ตื่นฝืนบ่มีหนีบ่พ้นความตายคนถึงขนาดแม่ อย่างเช่นนายสมัง คงคอยเสก
ปอบมึงเอ้ย เขาล่ำให้เจ้าของว่าเจ้าของเป็นไปให้น้ำเขาอยู่
แม่นหยา
เอาก็
สาวเจ้าคือว่าล่ำอวยพร
โศกเนาะ
เอาสิ
ว่าล่ำทรงดวงวิญญาณเด้อคุณยาย
โจกก็จะไปถูกน้ำเขา
ข่อยก็ควักไวๆอยู่
คอยละเข้าใจผิดเนาะ
โอ้ ย
ผัวจังเลยถ้ามันสิทั่วให้ทั่วขาดแท้
หามึง ลูกเขิน
เอาจังสี่ซะเอามองมันเป็นแต่เลี้ยวการเลี้ยวงานนี่
อีหลาจ้างหยังมาลูก
อันอยากฟังล่ำจริง
คุณตัวลูกข่อยมันมากมวนคือหยังนี่ตัว
เอาล่ำซิ่งจากเมืองหนองคาย
เอาแบบเด้อนางเด้อเด้อ
นั่นละนั่นละ
อัปเดตล่อละพัดมาล่ำสลองงานแต่ง
นั่นหมอเอาลำซิ่งมาแล้วนะ
เล่าเลยดิแม่โอ้ยจะแต่หาเกียร์มั้ยเป็นหาเกียร์หน่อยเด้อ
เอากูมาหยาดน้องกูบ่ชูแนวแถวนี้
หมอลำซิ่งมาคือคิงข้องแต่เตา
เต้นเด้อเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ได้ อย่าไปมอมันสิตกห่านเนี่ยพอมา
เอาติ เต้นน้ำกันแน่
เอาเจ้าบ่าวเจ้าสาวให้เขาเกี่ยวกันตัว
เอาไปเกี่ยวกันเต้นให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นว่าถ่าเบิ่งเพิ่นว่ายินดีกับเฮา
สิตีมวยถ้าบ่เดี๋ยวนี้ ทั้งเอาฟอน
เฮ็ดดีๆ
อ้าวหานี่อ้าวหานี่มาเด้อท่านแฟนผมมามวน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  อ้าวหานี่อ้าวหานี่มาเด้อท่านแฟนฉันมามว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 นขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องพี่น้องมาย่อนหอนแอวมาหอนแอวบ่าวสาวเสียงดีหมอลำดีหมอลำดังทางเมืองอุดรเที่ยวจอนมาพอเชิญหลวงนอไปมากมันมักสิ่งมากโง่มาหอมาจับใส่กะหัน
ไอ้จอยน้ำ
เอาแบบเด้อนางเด้อ
เอาจอยแน่
เน่
เอาซอยพ่อ
จอย
จอยจอยไก่แก่ไปรีใครอยู่ก่อเตยผู้ใดบ่ร้องกระเทยผู้นั้นเสียศาสตร์เกิด
เอาเข้าไปลูกสู้เขา
สู้เขาลูกอีเหลืองสู้เขาลูกเอามันให้มันตายมือนี่
เด้อนางเด้อนางเด้อ
เอาเลย เด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อ
อ้าวหานี่อ้าวหานี่หักกันเด้อหักกันเอาไว้ใจงันยังเหงาเศร้าทำไมเฮ็ดใจให้ซื่นหอดเมื่อเอื้อนฝ่ายแจกจางปางเนี่ยเบิดหนทางหักกันไว้
สู้เขาลูกสู้
หักกันไว้ ป้าจะบ่าวกับเจ้าสาวก็มาเกี่ยวกันมวนแท้
ยัง เอา
เอาลูกเจ้าก็เป็นจังซี่
เป็นหยังปะนี่มันก็เป็นจังสี่
ปฐมพยาบาลปฐมพยาบาลมันเรียนแพทย์มา
เอาอีนี่บ่เรียนแพทย์เอาเมียมึง
เนาะ
โอ้แพทย์หยังเนาะ
โอ้ตายตาย
ตายแล้วเชื่อ
คือตายแข็งจังสิ
คือแข็งเร็วแท้
ปฐมพยาบาลลูก
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย
เอาฟื้นแล้วบัดนี้
เอาฟื้นเราปิดจังไหนปฐมพยาบาลมันสอบได้ที่หนึ่งกว่าได้นี่
ป้าดเอา
มันสิมาหลอกกับเมเกมึงเถอะ
แม่ หนูเป็นหยังครับ
หนูว่าสั่น
หนูโอ้ยมาหนูสนุกเลย แล้วเบิ้งว่าสันกวนแมวพงเมา
แต่เพิ่นเผาเมื่อวานก็ยังมาเถ่าปานนี้ยังมาเอิ้นไว้ของมาหนูอยู่
เออ
เอาสิ
เอาจังไหน
เอาไปนอนโรงพยาบาลก้อนเขาน้ำเกียร์ก้อน
หนีงานเลยสิบ่แล้ว
เอาจังมันฉลองต่อ
จะมาฉลอง
ฉลองโลดข่อยสิพาเราไปดอก
ไปใส่
ไปโรงพยาบาล
บ้า
ว่าเป็นสิพากันไปเบ้า
เจ้าย่างไว้พ่อเฒ่าข่อยสิเกียร์นางลงข่อยสิเกียร์เจ้า เอาไป
ข่อยสิเกียร์เจ้า นี่เป็นเจ้าเกียร์ข่อย
เขาเป็นตาฮักกันคักแท้นอ โอ้กูผัวตัวเมียกันนี่
เกียร์ผัวละนักแค่
นี่ล่ะเขาเอิ่นว่าพ่อกันตอนเฒ่า เขาเป็นรักอมตะแต่ได้นี่ ไปเขานั่นไปเก็บศพ
ว่าเป็นไปเก็บศพ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่